สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ศุกร์ที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ คุณผู้ชมอยู่กับ MoneyMorning ทันโลกการเงินยามเช้ากับผมตั๊กกิติกรที่มนเทียนครับ
และนุ้ยสุตาสุธีพิเชษพันธ์ค่ะ มาติดตามข่าวเศรษฐกิจการเงินการลงทุนที่น่าสนใจในวันนี้กันค่ะ
เรื่องของสถานการณ์โควิดในหลากหลายประเทศนะครับ รวมถึงประเทศไทยแล้วก็ของทางประเทศจีนเนี่ยทำให้หนึ่งในเทศกาลที่ปกติแล้วจะต้องมีความคึกคักอย่างมากนะครับ ปีนี้เองอาจจะมีความเงียบเหงาลงไปบ้างนั่นก็คือเทศกาลตรุษจีนนั่นเอง
อืม ใช่ค่ะ สิบสอง กุมภาพันธ์นะคะสำหรับตรุษจีนในปีนี้แล้วก็พิเศษกว่าปีที่ผ่านๆมา
ครับ
เพราะว่าเป็นวันที่ประกาศเป็นวันหยุดราชการพิเศษเพิ่มเติมอีกด้วย
ใช่ในบ้านเราเนี่ยประกาศเป็นวันหยุดราชการนะครับแต่ว่าในจีนเนี่ยปีนี้อาจจะมีความเข้มงวดกว่าที่เคยนะครับหลังจากที่สถานการณ์โควิดณตอนนี้เองเนี่ยทุกฝ่ายก็ยังคงต้องมีความระมัดระวังกันอยู่นะครับเขาก็ประกาศว่าจะมีการลดการเดินทางและที่สำคัญเองนะครับเรื่องของการค้าขายต่างๆก็จะส่งเสริมเรื่องของการค้าแบบออนไลน์มากขึ้น
ค่ะ ค่ะ อืม
ในบ้านเราผู้ประกอบการก็ต้องมีการปรับตัวอย่างหนักเช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ
บรรดาร้านอาหารตอนนี้ต้องพยายามหากลยุทธ์ในการที่จะทำให้ลูกค้าเนี่ยสั่งซื้อสินค้าของตัวเอง
ค่ะ
อาจจะไม่ได้นั่งร้านแต่ว่ามีการสั่งซื้อสินค้าที่มี product รูปแบบใหม่ๆเดี๋ยวผมให้ดูภาพต่อไปฮะคุณผู้ชมฮะนี่คือภาพของไก่ไหว้เจ้าครับของแบรนด์ไก่ทอดเกาหลีชื่อดัง
อืม อ๋อเห็นไหม
คือปกติเขาขายเป็นชิ้นๆอ่า
ค่ะ แต่คราวนี้มาเป็นตัว คือสวยงามแบบที่พร้อมไหว้เจ้าแบบนี้แหละค่ะ รสชาติใหม่
ครับ คือเจ้านี้ปกติเขาก็จะเป็นชิ้นๆแล้วก็เคลือบกรอบใช่ไหมเป็นชิ้นๆไปเป็นชิ้นส่วนอะไรก็ว่าไปน่องหรือปีกก็ตามแต่นี้ทอดทั้งตัวเลย
ค่ะ อืม ค่ะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่แปลกใหม่ออกมาให้เราได้เห็นว่าไม่ว่าจะเป็นผู้ค้าผู้ขายรายเล็กรายใหญ่เนี่ยเขาก็ต้องปรับตัวกันหมดนะ
อ่า ครับ ครับ อืม
ไม่ว่าจะเป็นเทศกาลไหนเพื่อที่จะกระตุ้นยอดขาย อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ออกมา
ครับ
โอ้โห นี่ความเห็นของคนในโลกออนไลน์ก็
คือฮานะ
มีหลากหลายใช่ค่ะ
บางคนก็บอกว่าแหมเหล่ากงเหล่าม่าจะได้ลองทานไก่รูปแบบใหม่สักที
ใช่นะ
ทานไก่ต้มมานานนะครับ
ทันสมัยเป็นไก่เกาหลีบ้าง มันไม่ใช่แค่ของกินนะคะที่เราจะเห็นว่ามีพัฒนาการของการที่จะกระตุ้นยอดขาย
ครับ
มีการปรับตัวทางด้านการตลาดแต่ว่าของใช้เนี่ยพวกสกินแคร์เครื่องสำอางต่างๆ
ครับ อืม
มากมายที่เราได้ใช้กันอยู่ทุกวันนี้ อากงอาม่าก็ได้ใช้ด้วย
อ่า ใช่ก็อย่างที่เห็นในภาพนี่ครับเขาเรียกว่ากิมโจ้หรือว่ากระดาษเงินกระดาษทอง
ค่ะ
ปรับรูปแบบใหม่มาทำให้เป็นสกินแคร์แบรนด์ดังแต่ไม่ใช่แบรนด์ตรงๆนะอันนี้อาจจะมีดัดแปลงนิดหน่อยก็อยู่ที่นั่นณสวรรค์ก็อาจจะต้องการครีมบำรุงผิวเหมือนกัน
อื ม ค่ะ ก็ต้องการความหน้าเด้งเหมือนกัน
อ่า
อันนี้ก็เป็นความสบายใจของลูกหลานแหละที่ได้ทำตามขนบธรรมเนียมประเพณี
ครับ
แล้วก็จะมีเหมือนกับเป็นสีสันนะเป็นความแปลกใหม่ที่เกิดขึ้นมาในแต่ละปีที่เราก็
ครับ ครับ
นำมาฝากกัน เพราะว่าถือว่าเราก็เชื่อว่าปีนี้เนี่ยหลายๆบ้านอาจจะต้องประหยัดกันหน่อยแหละไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้จ่ายหรือว่าการทำตามธรรมเนียมต่างๆก็ทำตามความเหมาะสมตามกำลังนะคะ
ครับ ครับ
เป็นสีสันเล็กๆน้อยๆที่นำมาฝากกัน ก่อนที่จะถึงตรุษจีนในปีในสัปดาห์หน้าในอีกสองสัปดาห์ข้างหน้า
ครับ ครับปีนี้เองก็สิบสอง สิบสาม สิบสี่จ่ายไหว้เที่ยว
ค่ะ
เดิมทีเนี่ยสิบสองเขาประกาศเป็นวันหยุดก็ต้องหวังใจไว้ว่าถ้าเกิดถึงช่วงนั้นเองเนี่ยสถานการณ์โควิดน่าจะกลับมาปรับตัวดีขึ้นนะครับทำให้กิจกรรมต่างๆการเดินทางระหว่างจังหวัดกลับมา
ค่ะ
กระตุ้นการท่องเที่ยวให้กับไทยได้บ้างนะครับนี่ก็เป็นความคาดหวังของหลายทุกคนแหละทุกคนที่มีส่วนร่วมในการส่งเสริมการท่องเที่ยวของไทยนะฮะเอาละครับมาย้ำกันถึงเรื่องของมาตรการจากทางกรุงเทพมหานครนะครับที่ออกมาระบุว่า สิบสาม กิจการที่มีการผ่อนปลนนะครับตอนนี้เองเนี่ยความชัดเจนก็เกิดขึ้นมาโดยทางร้อยตำรวจเอกพงศกรขวัญเมืองโฆษกของกรุงเทพมหานครนะครับก็เรียนย้ำเรื่องของมาตรการนะครับในการที่ผ่อนปลน สิบสาม สถานที่ที่จะกลับมาดำเนินกิจกรรมได้นะครับสิบสาม สถานที่นี้เองเนี่ยผมย้ำกันอีกครั้งนะครับมีสถานที่เช่นการเล่นตู้เกมนะครับมีร้านเกมร้านอินเทอร์เน็ตต่างๆสถานดูแลผู้สูงอายุสนามแข่งทุกประเภทยกเว้นสนามมวยสนามม้านะครับแล้วก็มีห้องจัดเลี้ยงแล้วก็การทานเนี่ยทานได้แต่ว่าต้องเป็น
ค่ะ
set box เท่านั้นสนามพระเครื่องนะครับสถานเสริมความงามสถานที่สักหรือว่าเจาะผิวหนังสถานที่ออกกำลังกายฟิตเนสแต่ต้องไม่มีเทรนเนอร์ผู้สอนแล้วก็ไม่มีอบไอน้ำนะครับสปานวดแผนไทยฝึกซ้อมรมยิมลานโบว์ลิ่งสนามลีลาศนะครับแล้วก็สถานที่สอนศิลปะการต่อสู้หรือว่ายิมเนี่ยยังมีได้นะครับสามารถทำได้แต่ว่าทุกที่ต้องมีการทำความสะอาดแล้วก็สวมหน้ากากตลอดเวลาอันนี้ก็เป็นจุดที่ทำให้ธุรกิจหลากหลายแห่งที่ก่อนหน้านี้เนี่ยหายใจไม่ค่อยทั่วท้องนะฮะสามารถกลับมาเดิมการได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งสปานวดแผนไทยหลายคนก็อาจจะ
ค่ะ
มีการแบบว่าคนที่อยู่ในอุตสาหกรรมนี้ค่อนข้างจะเยอะนะครับก็น่าจะสามารถกลับมาทำงานได้
ค่ะอันนี้เป็นส่วนที่คลายล็อกแล้วแต่ว่ายังอีกมีอีกหลายๆกิจการที่ยังไม่สามารถที่จะดำเนินการได้ตามปกตินะคะเขาก็ประกาศออกมาชัดเจนเหมือนกันว่ามีที่ไหนยังไงบ้างหลักๆแล้วก็อย่างเช่นสถานบริการผับบาร์ต่างๆนะคะสนามม้าสนามชนไก่สถานรับเลี้ยงเด็กหรือว่าอาบอบนวดต่างๆเหล่านี้เป็นต้นอันนี้ยังคงปิดให้บริการอยู่นะคะเขาก็จะค่อยๆดูพิจารณาตามความเหมาะสมแล้วก็ผ่อนคลายเป็นระยะต่อไปค่ะ
ครับ ขณะที่จังหวัดสมุทรสาครนะครับคุณสุรศักดิ์ผลยังส่งรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครเนี่ยท่านก็บอกว่าเตรียมพิจารณาปลดล็อกมาตรการเป็นรายอำเภอไปต้องติดตามข้อมูลข่าวสารอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะว่าตอนนี้เองเนี่ยสถานการณ์ในเชิงภาพรวมก็ติดตามกันเป็นรายวันอยู่แล้วนะครับบางวันตัวเลขอาจจะลดลงแต่ว่าเมื่อวานนี้กลับมาเพิ่มขึ้นอีกครั้งเพราะฉะนั้นเองภาครัฐเองก็จะมีการพิจารณามาตรการการผ่อนปลนเป็นรายกรณีไปด้วย
ใช่ค่ะ ค่ะส่วนแนวทางและมาตรการในการให้ความช่วยเหลือนะคะเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจในภาพรวมค่ะทางภาครัฐยืนยันว่ายังคงดำเนินการต่ออย่างแน่นอนหลายคนกังวลว่าการก่อหนี้ของไทยนี่จะเป็นปัญหาในอนาคตตามมาหรือเปล่าแต่ว่าล่าสุดนี้ทางคุณอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะคะเปิดเผยว่าเศรษฐกิจไทยของเราเนี่ยหลังจากที่ได้รับผลกระทบของโควิด
ครับ
สิบเก้า ไปรัฐบาลก็พยายามอย่างเต็มที่ออกมาตรการต่างๆไม่ว่าจะเป็นโครงการเราเที่ยวด้วยกันชิมช็อปใช้คนละครึ่งที่มากระตุ้นการใช้จ่ายแล้วก็มีมาตรการระยะสั้นช่วยลดค่าใช้จ่ายอีกด้วยรวมถึงฝั่งของมาตรการที่ร่วมกับธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะที่จะเสริมสภาพคล่องให้กับธุรกิจ เอส เอ็ม อี ก็มีเช่นเดียวกันมาพูดถึงงบประมาณเงินกู้หนึ่งล้านล้านบาทที่ใช้ไปในการเยียวยาประมาณ สามแสนเก้าหมื่น ล้านบาท นั้นนะคะงบฟื้นฟูเนี่ยใช้ไปประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านบาทแล้วก็ยังมีมาตรการ สามพันห้าร้อย บาทต่อคนต่อเดือนที่เคาะออกมาแล้วเนี่ยนะคะก็จะใช้ส่วนนี้อีกประมาณ สองแสน ล้านบาททีนี้ถ้าไปดูการก่อหนี้ของไทยตัวเลขล่าสุดอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไทยเราเนี่ยมีเพดานใช้ได้สูงสุดถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าจำเป็นจริงๆพรบวินัยการเงินการคลังก็ยังเปิดให้ยกเพดานการก่อหนี้สูงขึ้นได้อีกด้วยค่ะเชื่อว่ามาตรการที่ออกมาจะเพียงพอรับมือกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้และถ้าไปดูปัจจัยบวกนะคะเรื่องของวัคซีนที่จะมาถึงบ้านเราล็อตแรกกุมภาพันธ์นี้เนี่ยมองว่านี่ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยกระตุ้นภาพรวมของเศรษฐกิจขึ้นมาได้ด้วยนะคะส่วนนโยบายหลังจากโควิด สิบเก้า ถ้าเริ่มดีขึ้นแล้วเนี่ยรัฐของเราจะมุ่งพัฒนาการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานด้านต่างๆรถไฟฟ้าทั้งในกรุงเทพต่างจังหวัดนะคะก็จะเชื่อมต่อไปยังพื้นที่สำคัญอย่าง อี อี ซี อีกด้วยค่ะแล้วก็นอกเหนือไปจากนี้นะคะสิ่งที่เขาพบเจอตอนนี้คืออันดับความสามารถในโครงสร้างพื้นฐานของไทยเราไม่ได้อยู่ในอันดับต้นๆของอาเซียนเพราะฉะนั้นรัฐจึงมุ่งว่าจะพัฒนาด้านนี้ในระยะยาวอีกด้วยค่ะ
มาต่อกันที่ดราม่ามาตรการเราชนะนะครับก่อนหน้านี้หลายคนบอกว่าบางคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนเนี่ยเข้าถึงมาตรการชุดนี้ได้ยากลำบาก
ค่ะ
มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ออกมาหลากหลายภาคส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นทางภาครัฐภาคเอกชนรวมถึงภาคประชาชนทางคุณสุพัฒนพงษ์พันธ์มีชาวนะครับก็ออกมาชี้แจงผ่าน เฟซบุ๊ก นะครับว่าแม้ไม่มีสมาร์ทโฟนก็สามารถใช้เราชนะได้ตอนนี้เองเนี่ยสิ่งที่ได้รับการยืนยันนะครับก็คือก่อนหน้านี้ก่อนออกมาตรการมามีการคิดรายละเอียดทุกเรื่องนะครับเพื่อให้คนที่ควรได้รับมาตรการเนี่ยมีการช่วยเหลือกันอย่างครบถ้วนเขาดูข้อมูลสำนักงานสถิติแห่งชาตินะครับว่าประเทศไทยเนี่ยมีผู้ใช้โทรศัพท์มือถือ ห้าสิบหกจุดเจ็ด ล้านคนคิดเป็นกว่า แปดสิบเก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันครับแล้วก็ผู้ใช้สมาร์ทโฟนเข้าถึงอินเทอร์เน็ตเนี่ยสูงกว่า เก้าสิบหกจุดสี่ แล้วแต่ว่ากลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนส่วนใหญ่จะอยู่ในกลุ่มผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สิบสามจุดแปด ล้านคนกลุ่มนี้ไม่ต้องลงทะเบียนนะครับก็อย่างที่ได้มีการชี้แจงกันไปรองนายกบอกมาแบบนี้นะครับแล้วก็บอกว่ากลุ่มนี้เองกลุ่มที่ยังตกหล่นอยู่ก็คือไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยแล้วก็ไม่มีเรื่องของผู้ที่ได้รับการลงทะเบียนนะครับแล้วก็สมาร์ทโฟนด้วยเนี่ยจะมีการประสานกับธนาคารของรัฐนะครับซึ่งมีความครอบคลุมอยู่แล้วสามารถเข้าถึงมาตรการชุดนี้ได้ยืนยันว่าเข้าถึงได้ทุกกลุ่มนะครับ
ค่ะ
ก่อนหน้านี้เองเนี่ยทางพรรคภูมิใจไทยนะครับก็เตรียมชี้แจงถึงนายกรัฐมนตรีนะครับให้ทบทวนเรื่องของสิทธิ์เราชนะเพราะว่ายังมีประชาชนจำนวนมากเข้าไม่ถึงมือถือนั่นเองนะครับเป็นสิ่งที่ถือได้ว่าทุกฝ่ายทุกภาคส่วนเห็นความสำคัญนะครับว่าจะมีการใช้มาตรการให้เข้าถึงประชาชนทุกภาคส่วนนั่นเองครับ
อืมก็มีแนวทางที่จะช่วยเหลือกันต่อไปอย่างบางกลุ่มเนี่ยอาจจะได้สองฝั่งเลยนะอย่างพี่วินมอเตอร์ไซค์แบบนี้ค่ะก็เป็นทั้งคนที่ใช้ส่วนนี้ใช้จ่ายอื่นๆแล้วก็เป็นคนรับได้ด้วยก็เปิดแอปถุงเงินกันไปนะคะก็ได้ในส่วนการให้บริการรับส่งผู้โดยสารคนอื่นด้วยนะคะเป็นแนวทางที่ภาครัฐเนี่ยเขาก็พยายามหาวิธีการอุดช่องว่างให้ได้มากที่สุดอีกกลุ่มหนึ่งที่พูดถึงว่าเป็นกลุ่มที่อาจจะไม่ได้รับประโยชน์ในโครงการเราชนะหรือเปล่าแล้วเขาก็มีข้อท้วงติงมาอย่างกลุ่มเกษตรกรค่ะบอกว่าจะตรวจสอบยังไงว่ารายได้เนี่ยถึงเกณฑ์หรือเปล่านะคะ
ครับ อืม ครับ ครับ
ล่าสุดนี้มีคำชี้แจงจากทางโฆษกกระทรวงการคลังคุณกุลยาตันติเตมิตรบอกว่าในส่วนของเกษตรกรที่ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอันนี้เขาจะตรวจสอบในกลุ่มผู้ที่มีแอปเป๋าตังนะคะว่าข้อมูลที่เราตรวจสอบได้เนี่ยเป็นยังไงคัดกรองตามคุณสมบัติข้างต้นจากข้อมูลพื้นฐานของหน่วยงานภาครัฐถ้าเกิดว่าผ่านการตรวจสอบแล้วนะคะว่าเข้าเกณฑ์เนี่ยคุณก็จะได้รับเงินผ่านแอปเป๋าตังไปได้เลยทันทีแต่ถ้าเกษตรกรเขาไม่มีข้อมูลอยู่ในระบบฐานข้อมูลกลุ่มผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าไม่ได้มีแอปเป๋าตังมาก่อนหน้านี้นะคะอันนี้ก็ต้องไปเข้าร่วมโครงการผ่านเว็บไซต์เราชนะ ดอท คอม ค่ะซึ่งทั้งหมดทั้งปวงก็จะผ่านการคัดกรองนะคะจากหน่วยงานภาครัฐแล้วถ้าเกิดว่าตรวจสอบแล้วว่าคุณเข้าเกณฑ์ก็ได้รับเงินเหมือนกันคือก็ถือว่าเป็นกลุ่มที่ภาครัฐไม่ได้ลืมนะยังไงก็ยังให้การช่วยเหลืออยู่ถ้าถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่แล้วอันนี้ไม่ต้องกังวลแต่ถ้าไม่คุณก็ต้องไปลงทะเบียนผ่านเว็บเว็บอีกทีนึง
ครับ ครับ ครับก็เป็นสิ่งที่เรานำมาอัปเดตสำหรับมาตรการเราชนะนะครับที่หลายคนเฝ้ารอครับเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่ครับช่วงหน้าติดตามนะครับหลังจากที่โจไบเดนเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีกระทรวงพาณิชย์ก็เร่งเดินหน้าทันทีครับการส่งเสริมการค้าที่เราจะได้ประโยชน์จากการขึ้นรับตำแหน่งในครั้งนี้ช่วงหน้ากลับมาติดตามกันครับ
ค่ะ
เมื่อวานนี้คุณโจไบเดนประธานาธิบดีสหรัฐท่านที่ สี่สิบหก นะครับก็เข้ารับตำแหน่งอย่างเป็นทางการ
ค่ะ
ปรากฏว่าเข้ารับตำแหน่งเพียงไม่กี่ชั่วโมงนะครับเดินหน้าทำงานในทันทีนะครับเซ็นคำสั่งเร่งด่วนหลากหลายฉบับด้วยกันทางคุณโจไบเดนประธานาธิบดีสหรัฐนะครับก็ได้ประกอบพิธีสาบานตนรับตำแหน่งประธานาธิบดีคนที่ สี่สิบหก ของสหรัฐนะครับแล้วก็มีการกล่าวสุนทรพจน์นะครับหลักใหญ่ใจความเนี่ยเขาเรียกร้องให้คนสหรัฐยุติการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายนะครับให้ความเคารพเชื่อใจซึ่งกันและกันรวมถึงเปิดจิตวิญญาณนะครับแก้ไขปัญหาความขัดแย้งภายในประเทศและที่สำคัญการทำงานของคุณโจไบเดนหลายคนจับตามากคุณนุ้ย
อืม
เรื่องการลงนามคำสั่งนะครับมีทั้งเรื่องของการกลับไปร่วมข้อตกลงปารีสนะครับเรื่องของการลดปัญหาโลกร้อนซึ่งคุณทรัมป์เนี่ยเบรกมาตลอด
ค่ะ
สี่ ปีนะครับก็ทำให้อันนี้เป็นสิ่งที่น่าจับตารวมถึงคำสั่งที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการค้าระหว่างประเทศแล้วก็เรื่องของการส่งเสริมการผลักดันเศรษฐกิจของสหรัฐจุดนี้เองกระทรวงพาณิชย์ของไทยครับโดยทางคุณสมเด็จสุสมบูรณ์อธิบดีกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศเดินหน้าทำงานทันทีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มีการเปิดเผยว่านโยบายใหม่นะครับของทางคุณโจไบเดนเน้นการลดการพึ่งพาต่างชาติสนับสนุนกิจกรรมภายในประเทศแล้วก็การลดปัญหาโลกร้อนรวมถึงนโยบายที่จะเน้นการสร้างพันธมิตรนะครับไม่มีการทำสงครามการค้าส่วนเอเชียเนี่ยยังแสดงความไม่ที่สิ่งสำคัญเนี่ยเอเชียจะทำยังไงนะครับให้ได้รับอานิสงส์จุดนี้ตอนนี้เองเนี่ยทางกระทรวงพาณิชย์นะครับก็จะเร่งดำเนินหน้านโยบายนะครับด้านเศรษฐกิจอย่างทันทีนะครับจะเน้นเรื่องของการทำงานร่วมกันสินค้าเทคโนโลยีเซมิคอนดักเตอร์ต่างๆก็จะต้องเดินหน้ากันไปนะครับแล้วก็สร้างโอกาสความร่วมมือการลงทุนทางการค้าของสหรัฐในไทย เพิ่มโอกาสให้ไทยเข้าไปลงทุนในสหรัฐด้วยนะครับทางกรมเนี่ยยังคงเดินหน้าขยายตลาดส่งออกในสหรัฐอย่างต่อเนื่องปี หกสี่ ตั้งเป้าขยายตัวที่ สี่เปอร์เซ็นต์ สินค้าที่มีศักยภาพก็คืออาหารสำเร็จรูปอาหารเสริมสินค้าที่เกี่ยวกับความบันเทิงภายในประเทศนะครับภายในบ้านนะฮะแล้วก็รวมถึงการผลักดันสินค้าเกษตรและก็เกษตรแปรรูปจะเน้นการจัดกิจกรรมส่งเสริมการขายโปรโมทผ่านโซเชียลมีเดียมีการเข้าร่วมงานแสดงสินค้าในสหรัฐนะครับเพื่อเพิ่มโอกาสในการเจรจาธุรกิจให้กับผู้ประกอบการไทยส่วนความสัมพันธ์กับจีนนะครับยังไม่ยกเลิกมาตรการต่างๆในทันทีนะครับจุดนี้เองยังเดินหน้าประสานงานร่วมกันระหว่างการทำงานระหว่างรัฐต่อรัฐนั่นเองครับ
ค่ะกระทรวงพาณิชย์ก็ทำงานเต็มที่เลยนะคะเพราะว่าพอโจไบเดนขึ้นมาตัวเขาเองก็มีมาตรการต่างๆที่จะสนับสนุนทางด้านเศรษฐกิจกระตุ้นเศรษฐกิจหลังจากที่กระทบจากโควิด
ครับ
สิบเก้า หนักในสหรัฐอเมริกาเองรวมถึงประเทศคู่ค้าต่างๆอีกด้วยนะคะทีนี้กลับมาดูในบ้านเราเนี่ยกลุ่มหนึ่งนะคะที่นายกรัฐมนตรีแสดงความเป็นห่วงนั่นก็คือกลุ่มผู้ส่งสินค้าทางเรือนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้เจอหลากหลายปัญหาโดยเฉพาะเรื่องของตู้คอนเทนเนอร์ที่มีไม่เพียงพออีกด้วยค่ะล่าสุดนี้ทางรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีคุณไตรสุรีไตรสรณกุลเปิดเผยว่ารัฐบาลนะคะได้เล็งเห็นความสำคัญตรงนี้แล้วก็อยากจะช่วยเหลือให้ครอบคลุมมากที่สุดอย่างที่เราเห็นความเดือดร้อนของผู้ประกอบการกลุ่มผู้ส่งสินค้าทางเรือนะคะทำให้เกิดปัญหาต่างๆไม่ว่าจะเป็นตู้สินค้าขาดแคลนค่าระวางของการส่งออกปรับตัวเพิ่มขึ้นอันนี้ก็อาจจะกระทบกับการส่งออกระยะยาวดังนั้นค่ะนายกมอบหมายให้กระทรวงคมนาคมร่วมกับกระทรวงการคลังกระทรวงพาณิชย์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหาแนวทางช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนเช่นการอนุญาตให้เรือบรรทุกสินค้าขนาดใหญ่กว่าที่กำหนดไว้แต่เดิมเนี่ยสามารถเดินมาสามารถเข้าเทียบท่าได้นะคะเพื่อขนส่งสินค้าในปริมาณที่มากขึ้นแล้วก็ยังมีการผ่อนปรนการเรียกเก็บค่าบริการท่าเทียบเรืออีกด้วยนะคะถือว่าตอนนี้เป็นอีกส่วนหนึ่งที่นายกให้ความสำคัญแล้วก็อยากให้เร่งให้การช่วยเหลือค่ะ
ครับ ครับข่าวต่อมาสำหรับคนที่อยู่แนวเส้นรถไฟฟ้าสายสีแดงเคาะกันมาแล้วนะครับค่าบริการอยู่ที่ สิบสี่ถึงสี่สิบสอง บาทนะครับจะเริ่มต้นในเดือนพฤศจิกายนนี้ครับ ข้อมูลจากทางการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือรฟมนะครับคุณภัคพงศ์สิริกันทรมาศผู้ว่าการของรฟมเนี่ยท่านก็บอกว่าที่ประชุมระหว่างกรมการขนส่งทางรางการรถไฟแห่งประเทศไทยรฟมรถไฟฟ้ารฟทจำกัดนะครับแล้วก็ ที ดี อาร์ ไอ ได้มีมติเคาะอนุมัติอัตราค่าโดยสารรถไฟชานเมืองสายสีแดงครับก็คือช่วงบางซื่อรังสิตแล้วก็บางซื่อตลิ่งชันอยู่ที่ สิบสี่ถึงสี่สิบสอง บาทตามระยะทางโดยเส้นทางบางซื่อรังสิตอยู่ที่ สิบสี่ถึงสี่สิบสอง บาทแล้วก็บางซื่อตลิ่งชันนะครับอยู่ที่ สิบสี่ถึงสามสิบแปด บาทหากใช้สองเส้นทางรวมกันนะครับจะทำให้การจัดเก็บอัตราไม่เกิน สี่สิบสอง บาทรฟท.เขาก็บอกว่าได้ศึกษาแล้วนะฮะว่าอัตราค่าโดยสารนี้มีความเหมาะสมเป็นธรรมไม่เป็นภาระต่อประชาชนและก็ไม่เป็นภาระต่อหนี้สินรฟท.ในอนาคตด้วยนะครับ หลังจากนี้เองจะไปศึกษาการจัดทำรายละเอียดนะครับแต่ละสถานีรวมทั้งตรวจสอบให้มั่นใจว่าการจัดเก็บดังกล่าวเนี่ยจะไม่เกิดภาวะขาดทุนเพื่อนำเสนอให้กรมการขนส่งทางรางพิจารณาอีกครั้งในวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมนี้จากนั้นให้เสนอขอความเห็นชอบจากคณะกรรมการบอร์ดรฟท.
และเสนอต่อนายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมก่อนนำมาจัดเก็บค่าโดยสารนะครับตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไปครับ
ค่ะ เมื่อช่วงต้นรายการเราพูดถึงเรื่องของการค้าการขายในโลกออนไลน์กันแล้วนะคะ
ครับ
เดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยเราจะพาคุณผู้ชมมาดูเทคนิคกันหน่อยว่า ถ้าอยากจะทำการตลาดในโลกออนไลน์ให้ได้ผลดีมีประสิทธิภาพค้าขายได้ดีเนี่ยมีเทคนิคที่น่าสนใจอย่างไร เดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามกันค่ะ ช่วงเวลานี้ถ้าเริ่มต้นอยากจะเป็นพ่อค้าแม่ขายเนี่ยเขาก็มักจะแนะนำกันว่าให้ไปขายในออนไลน์เพราะอย่างน้อยไม่มีหน้าร้านไม่มีต้นทุนน่าจะดีกว่า
ครับ อืม
แต่อย่าลืมว่าคู่แข่งก็เยอะนะ
เยอะมากตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นสินค้าประเภทเดียวกันหรือว่าจะเป็นสินค้าใหม่ๆถ้าเกิดเราเอามาช่วงแรกๆก็อาจจะยังขายได้อยู่
ค่ะ
แต่สักพักนะครับจะมีคู่แข่งเกิดขึ้นมามากมายดังนั้นเองการทำตลาดหรือว่าการทำโซเชียลมีเดียต่างๆเนี่ยจะต้องใช้กลยุทธ์กันพอสมควรเลย
อืม ใช่ค่ะกลยุทธ์ที่ว่านี้จะมีอะไรบ้างที่ทำให้ยอดขายของเราเติบโตปังแล้วก็โดดเด่นกว่าคู่แข่งคนอื่นๆนะคะ
ครับ
วันนี้เรามีมาฝากกันค่ะใน เอส เอ็ม อี Coaching ปั้นให้ปังโดยธนาคารกรุงเทพค่ะ
ธุรกิจขายของออนไลน์ อาชีพที่เริ่มต้นง่าย ไม่ต้องมีหน้าร้าน มีเพียงแค่เพจของตัวเองบน Facebook Instagram Twitter หรือแพลตฟอร์มร้านค้าออนไลน์ ก็เริ่มต้นขายของได้ทันที เช่น Shopee Lazada เป็นต้น ยิ่งในช่วงที่ไวรัสโควิด สิบเก้า ระบาด การจะปั้นธุรกิจให้ประสบความสำเร็จได้นั้น เหล่าผู้ประกอบการ เจ้าของธุรกิจ และพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ ต้องปรับตัวตามสถานการณ์ และพฤติกรรมของผู้บริโภคที่เปลี่ยนไปอยู่เสมอ วันนี้เลยมี ห้า เทคนิคการทำการตลาดอย่างไรให้ยอดขายปังมาฝากกันค่ะ
ครับผมก็หลักๆแล้วช่วงนี้เราต้องเราต้องรู้กันก่อนว่ามันเป็นช่วงของโควิด สิบเก้า เนาะเพราะฉะนั้นทุกคนจะเข้าใจดีว่าออนไลน์เนี่ยเขามันมีบทบาทค่อนข้างมากในการทำธุรกิจหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นธุรกิจทางด้านอาหารทางด้านความงามหรือว่าแม้แต่ธุรกิจในวงการอื่นๆซึ่งหลายๆอย่างเลยคือเราอิงที่เป็นออนไลน์เป็นหลักนะครับแล้วก็อีกอันนึงก็คือว่าหลักๆแล้วเนี่ยสิ่งที่เราต้องเตรียมตัวเลยต้องเตรียมตัวเตรียมใจของเราก่อนว่าเราพร้อมที่จะทำมันไหมเพราะหลายคนเรียนรู้วิธีการทำทุกอย่างทั้งหมดแต่ไม่เตรียมตัวในการลงมือเข้าไปทำก็ไม่เกิดผลสำเร็จเหมือนกันหรือบางคนเรียนไปเต็มที่เลยแต่สุดท้ายแล้วไม่ได้ลงมือทำการกระทำมันก็เท่ากับศูนย์เหมือนกันนะครับ โอเคเทคนิคห้าขั้นตอนที่ส่วนใหญ่ผมใช้แล้วกันนะครับเทคนิคนี้ไม่ว่าโซเชียลมีเดียแต่ละตัวหรือว่าการตลาดออนไลน์ทุกอย่างเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงไปแบบไหนไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์ก็ตามนะครับยังสามารถใช้เทคนิคนี้ได้อยู่ก็คือเทคนิคที่ผมใช้คือห้า ห้า เอ นะครับเป็น A ทั้งหมดห้าขั้นตอน A แรกคือการสร้าง awareness ครับ ก็คือการสร้าง awareness เนี่ยเราจะสร้างการรับรู้ของคนเข้ามา ลองนึกถึงว่าเวลาเราจะขายของอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ หรือว่าเราจะกรอกน้ำใส่ขวด ถ้าเรากรอกน้ำโดยตรง โอกาสที่น้ำจะเต็มมันช้ากว่าที่เรามีกรวยเข้ามาหนึ่งอัน แน่นอนผมเปรียบเสมือนปากกรวยนะครับ awareness คือปากกรวยเลย เพราะถ้าสมมุติว่าเรามีการ awareness ค่อนข้างเยอะ ผมยกตัวอย่างเช่น เน็ตไอดอล ดารา มีคนติดตามเยอะ สามารถขายของได้ง่ายขึ้นนะครับ A ที่สอง สิ่งที่สำคัญ A ที่สองก็คือเรื่องของ Appeal Appeal คือการสร้างความเชื่อมั่น ยกตัวอย่างเช่นตอนนี้เราสร้าง awareness เต็มที่แล้วนะครับ ทุกคนเชื่อมั่นว่าเราเป็นคนดี เราเป็นคนซื่อสัตย์ เรามีความเชี่ยวชาญทางด้านที่เราขายของจริงๆนะครับ สินค้าตัวนี้เป็นสินค้าที่โอเคจริงๆ มีใบ certificate รองรับ ตัวนี้ทำให้เกิดความเชื่อมั่นของคนได้ A ที่สามคือการ ask ทำยังไงก็ได้ให้ลูกค้ามาถามเพื่อที่จะซื้อของของเรา คนทั่วๆไปเนี่ยส่วนใหญ่เข้ามาปุ๊บต้องการที่จะขายออกไปอย่างเดียวเลย แน่นอนการที่เขาขายออกไปอย่างเดียว มันจะทำให้หนึ่งเลยคือสิ่งที่เขาขายออก เอ่อคนส่วนใหญ่ไม่ได้ต้องการที่จะซื้อตั้งแต่แรกนะครับ เพราะเขายังไม่รู้จักเรา ถูกไหมฮะ เขายังไม่เชื่อมั่นเรา เพราะฉะนั้นสองข้อนี้เขายังทำไม่ได้เลย มันก็เหมือนเราไปใกล้ๆก้นขวดละ การกรอกน้ำลงขวดมันก็ช้าลงนะครับ กับอันที่สามอันที่สามที่ที่ผมบอกเรื่องของ ask เนาะ การถาม เอ่อเหมือนเปรียบเสมือนวันนี้ ผมเปิดร้านขายของขึ้นมาร้านหนึ่ง คนทั่วไปเดินมาถามราคา ราคาเท่าไหร่ครับ สินค้าชิ้นนี้ ถ้าผมตอบเลย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ พัง ในออนไลน์เนี่ยส่วนใหญ่การตอบราคาลูกค้าส่วนใหญ่แค่มาเช็คเฉยๆ มันจะมีวิธีการที่ทำให้เขาอ่ะเข้ามารู้จักแล้วก็เชื่อมั่นสินค้าเราก่อน โดยที่อาศัยการพูดคุยเป็นหลักนะครับ ซึ่งการพูดคุยตรงเนี้ยหลักๆมันก็จะเหมือนการซื้อของออฟไลน์เนี่ยแหละ เวลาร้านไหนที่ขายดีลองสังเกตว่าแม่ค้าเนี่ยจะพูดคุยคุยเล่นกับลูกค้าถูกไหมฮะ พอคุยเล่นกับลูกค้าเสร็จปุ๊บเราจะรู้ว่าลูกค้าเป็นใครทำอะไรที่ไหนอะไรยังไง แล้วเวลาเรามีอะไรลูกค้าจะถามเอง แล้วลูกค้าจะขอซื้อเอง อันนี้ทำยังไงก็ได้ให้เขาเอ่ยปากขึ้นมาถามเพื่อจะขอซื้อของของเรานะครับ อันนี้เป็นวิธีการที่ผมใช้ประจำเลยนะครับ ลูกค้าตั้งคำถามมาอย่าตอบเลย แต่ให้ตั้งคำถามตอบกับลูกค้า เหมือนพูดคุยให้เขารู้จักสนิทเราก่อนนะครับ A ที่สี่ครับก็คือการ action นะครับ หลังจากที่ถามไปแล้ว ไม่ใช่แค่ว่าถามกันไปถามกันมาถามกันไปถามกันมา ไม่เกิดการซื้อการขายสักทีนะครับ เราต้องอาศัยการปิดจบการขายด้วยก็คือการ action นะครับ ซึ่งการ action เนี้ยหลักๆเลยก็คืออย่างเช่น เราถามเขากลับมาแล้วเขาถามเรา เราต้องกล้าที่จะขาย อย่างบางคนถามไปถามมาไม่กล้าที่จะขาย การขายการซื้อก็ไม่เกิดขึ้นนะครับ การแลกเปลี่ยนเงินตราก็ไม่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าเรา action มี action เรียบร้อยแล้วเหมือนกัน ถ้าในออนไลน์นะครับ action นี้จะถูกขึ้นด้วย sales page หลายๆคนเคยเห็นโฆษณาออนไลน์ถูกไหมฮะ ขึ้นมาเลยโฆษณาออนไลน์จะขึ้นมาเลยว่าปัญหาตึ๊ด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 ที่เราสนใจส่วนใหญ่เราจะเจอที่ปัญหามาก่อนเลยอันไหนที่โดนปัญหาเราแล้วมันโดนเราจะกดคลิกเข้าไปเสมอคลิกเข้าไปเพื่ออ่าน เวลาเราอ่านปุ๊บ มันมีความรู้ออกมาเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเราเชื่อมั่นเขาแล้วนะครับแล้วเราก็จะตั้งคำถามกับเขานะครับโดยที่เขาก็จะมีปุ่มสั่งซื้อสินค้าคลิกที่นี่อ่ะอันนี้คือปุ่ม action ซึ่งหลายๆคนในออนไลน์เราจะเรียกว่า survey แล้วสุดท้ายคือที่สุดของการสร้างแบรนด์หรือว่าการขายของออนไลน์ก็คือเรื่องของ advocate นะครับ advocate เนี่ยผมจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าไปถึงเรื่องของ brand loyalty แล้วกันนะครับอะไรก็แล้วแต่เวลาลูกค้ามีการซื้อแล้วอย่าทิ้งลูกค้าตรงนี้นะครับเพราะเหมือนกับวันนี้ เราลองหลับตาแล้วเทน้ำใส่ขวดดูนะครับขวดเนี้ยเรารู้อยู่แล้วว่าตำแหน่งเนี้ย เราเทแล้วมันลงน้ำมันลงขวดจริงๆนะครับถ้าเราไปขยับมัน เราไม่ได้สนใจกับมันว่าเราจะเทแค่ตรงนี้อย่างเดียวเลยนะครับเราก็ต้องไปเสียน้ำฟรีๆใหม่นะครับเพราะฉะนั้นคือการที่เราการที่เรารู้ตำแหน่งเฉพาะแล้วเรามีลูกค้าเฉพาะแล้วนะครับเราควร service ลูกค้าให้ดีที่สุดอันนี้คือสิ่งที่สำคัญในการตลาดออนไลน์เลยนะครับเรา service ลูกค้าดีลูกค้าจะเกิดการ advocate ต่อก็คือการซื้อซ้ำแล้วก็บอกต่อไปเรื่อยๆ Starbucks เนี่ยไม่ได้รวยจากการ ได้ร้อยล้านจากการขายแก้วละร้อยกับคนล้านคนแต่เขาอาศัยขายแก้วละร้อยกับคนแค่หนึ่งแสนคนแต่หนึ่งแสนคนเนี้ยซื้อซ้ำคนละสิบครั้งนะครับเพราะฉะนั้นจะทำให้เขาเนี่ยไม่จำเป็นต้องหาคนมาเยอะแต่แค่ว่าคนคนเดียว เป็นปากกระบอกเสียงอีกทั่วเลยนะครับเพราะฉะนั้นคือมันจะกลายเป็นสิ่งหนึ่งที่เขาไม่ต้องเสียเงินลงทุนต่อในการหาลูกค้าใหม่หรือการโฆษณาใหม่ก็จะเป็นลูกค้าเก่าเนี่ยปากกระบอกเสียงเป็น เป็น brand loyalty ของเรานั่นเองนะครับแล้วก็จะเกิดการบอกต่อไปเรื่อยๆทำให้ธุรกิจของเขาโตขึ้นไปเรื่อยๆโดยที่เขาไม่ต้องใช้การตลาดใหม่ๆเข้ามาเพิ่มเลย
ถือเป็นแนวทางในการวางแผนปรับกลยุทธ์การตลาดให้ธุรกิจของคุณมียอดขายปังตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และไม่ว่าความสุขของเจ้าของธุรกิจคืออะไร ธนาคารกรุงเทพพร้อมเป็นเพื่อนคู่คิดธุรกิจคุณ เพื่อสนับสนุนการวางแผนให้ธุรกิจคุณดำเนินไปอย่างราบรื่น และต่อยอดให้ธุรกิจเติบโตอย่างยั่งยืน
นั่นแหละครับเทคนิคดีๆนำมาฝากกันนะครับสร้างความคุ้นเคยกับลูกค้าก่อนบางคน
อืม
inbox มาถามเนี่ยสอบถามกันเลยว่าแหมชอบแบบไหน
ค่ะ
ชอบสีอะไรนะฮะชวนคุยว่าคุณลูกค้าเนี่ยชอบสินค้าในรูปแบบที่สีที่อาจจะเป็นตามเทรนด์ปีนี้หรือเปล่านี่เป็นอีกวิธีหนึ่งที่สร้างความคุ้นเคยกับลูกค้าเออ
ค่ะไม่ได้ว่าตอบทันทีว่าเท่าไรกี่บาทนะแล้วก็จบบทสนทนาสั้นๆบางทีการให้ข้อมูลเนี่ยทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าเราใส่ใจแล้วก็ใกล้ชิดมากยิ่งขึ้น
เออเออเออ ครับ อืม ครับบางทีอาจจะมีเขียนราคาไว้หน้าโพสต์อยู่แล้วแหละเพราะอันนี้เดี๋ยวนี้เป็นกฎหมายเลยใช่ไหมแต่ว่าบางทีเขาเข้ามาสอบถามอีกทีเนี่ยเขาอาจจะอยากได้ข้อมูลที่มากกว่านี้ก็ได้นะครับเป็นวิธีการในการทำคุ้นความคุ้นเคยกัน
อืม ค่ะ ค่ะเนี่ยแหละค่ะเป็นเทคนิคที่เรานำมาฝากกันใครที่อยากจะเริ่มต้นการค้าขายในโลกออนไลน์ไม่ยากนะแต่ว่าถ้าอยากจะปังอยากจะขายให้ได้ดีจริงๆก็ต้องมีเทคนิคแบบนี้ลองนำไปปรับใช้กันด้วยนะคะ
ครับ ครับ
และนี่ก็คือทั้งหมดของ Money Morning ทันโลกการเงินในเช้าวันนี้นะคะ ส่วนรายการต่อไปติดตามชม Pop News Daily ค่ะ
เราสองคนและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ